สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 นำผู้ชมมาที่ถนนสุริยประดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นถนนสายหลักที่มีการสัญจรหนาแน่นรถมีความเร็วสูงในชั่วโมงเร่งด่วน วันนี้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนราธิวาสร่วมกับสถานีตำรวจงานจราจร ของนราธิวาสได้ไปประชุมร่วมกันออกแบบเพื่อลดอุบัติเหตุ และการจราจรในเขตเทศบาลเพื่อทดลองใช้วงเวียนเพื่อลดความเร็วการจราจรในจุดนี้ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์และขอความคิดเห็นของผู้ใช้การจราจร เพื่อทดลองใช้ แล้วจะประเมินผลจราจรในต่อไป วันนี้รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวง ได้ประชาสัมพันธ์และให้ข้อมูลเบื้องต้น
วันนี้ วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะครับ ก็เราในนามแขวงแล้วก็กับ ทีมอำนวยความปลอดภัยทางถนนร่วมกับตำรวจนราธิวาสวันนี้ก็ได้ทดลองการใช้วงเวียนนะครับที่หน้าแขวงเนี่ยเพื่อต้องการให้รถที่ตั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางตรงนี้ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของเทศบาล เมืองนราธิวาสซึ่งไม่ได้อยู่ในเขตของแขวงทางหลวงแต่ทีนี้การแก้ปัญหาร่วมกันกับตำรวจเพื่อจะให้ ตรงนี้ให้ลดอุบัติเหตุเนื่องจากตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยบ่อยมากเนื่องจากออกจากซอยบ้างมาทางตรงบ้างมันไม่มีตัวที่ให้ชะลอความเร็วหรือว่าจุดที่บังคับเลี้ยวนะครับตอนนี้เราก็ทำคาดว่าไอ้ตัวทดลองใช้เนี้ยมันสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็รอดูกันต่อไปถ้าหากว่าได้ผลประการใดเราก็จะวางอยู่อย่างนี้จนกว่าจะมี หน่วยงานที่เขาจะออกแบบในช่วงต่อไปครับ
หมายถึงว่าต่อไปจะมีงบมีอะไรก็สร้างวงเวียนเลยถ้าโอเค
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองนรานะครับว่าเขาจะจัดงบประมาณในตรงนี้ก็ในแขวงเนี่ยคือเพื่อให้อำนวยความปลอดภัยช่วงนี้นะครับส่วนในที่ว่า จำเนินการก่อสร้างเป็นรูปธรรมอันนี้ก็ต้องให้ทางเทศบาลครับผม
ก็อยากให้
ตอนนี้ใจวงเวียนเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมคาดว่าประมาณไม่เกินอาทิตย์คนจะเริ่มรู้แล้วก็เขาจะใช้วงเวียนเป็นแล้วก็เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางนะครับ
ครับถือโอกาส
ลองใช้วงเวียนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานแขวงการทาง
ครับสวัสดีครับ
ขายได้ไหม มีผลกระทบไหมสวัสดีจ้ะ
ดูอีกสักพักนึงว่ายังไง
คิดว่าดีไหม
ถ้าเป็นระบบผมว่าดี แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ปรากฏอะไรฮะ เดี๋ยวอีกช่วงถ้าโรงเรียนเปิดเต็มที่แล้ว นี่ฮะ จะมีปัญหาเรื่องว่ารถมันจะติดมาก แล้วตรงนั้นมันเป็นที่กว้างมาแล้วมาเป็นคอขวด รถจะกระจุกแล้วนราธิวาสเนี่ยเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง รถ อยู่ในวงเวียนต้องจอดให้รถทางตรง <laughs>